หนึ่งหนึ่งสองนะครับ เปิดไฟมันด้วย เอาสตอม สี่สองศูนย์หนึ่งนะครับ พ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาประจำก็จะลงที่นี่นะครับในช่วงกลางวัน นะครับ แล้วก็ช่วงเย็นนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารมีความประสงค์สถานีชุมแสง ตรวจตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านดาวลงจากขบวนรถให้ถูกต้องไหมครับ ถ้าประสงค์จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเธอรถเจอเที่ยวแรกที่หนึ่งหนึ่งสอง
มีรถจักรยานไปด้วยนะฮะ
แล้วส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เมื่อถวายสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนเป็นที่เรียบร้อยครับ คนที่เข้าจากสลิปแบบได้เวลา สิบสองนาฬิกาสามนาทีครับ
โอเครถจะออกตอนเที่ยงสามนาทีนะครับ โอ้คนขึ้นไปเยอะเลยเว้ย ไม่ใช่เยอะหรอกเป็นครอบครัวดีกว่านะครับพ่อแม่ลูกแม่ลูกป้าน้าอานะครับ อ่าค่อยๆขึ้นไปนะครับ โอเค นั่งคันไหนต้องไปคันนั้นนะครับอย่างเช่นคันสองเฮ้ยวันนี้คันสองมาว่ะ นี่ ห้าวันนี้คันสองมานะครับ แม่เมื่อวานไม่มีคันสองเว้ย วันนี้มีคันสองเฉย โอเคจักรยานก็ขึ้นไปแล้วนะครับ รถจอดนานหน่อยนะครับสิบห้านาที พ่อขอรอก็สามารถที่จะลงไปซื้อของกินได้นะครับเผื่อบางทีพ่อขอรอหิว นะครับบางทีเขายังไม่กินข้าวอย่างเงี้ยรถจอดนานพ่อขอรอก็สามารถลงไปซื้อมาได้นะครับขึ้นมากินได้ เออดีเว้ยวันนี้มีคันสองเว้ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ที่สาม
วันนี้มีคันสองนะฮะหนึ่งหนึ่งสอง สุดยอด โอเค ความจริงอะขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าไม่มีตั๋ว ไว้มีโอกาสเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปเอ่อรีวิวการเดินทางขบวนนี้ให้ นะครับ เพราะว่าครั้งแรกที่ไปอ่ะจะให้ย่าพาขึ้นขบวนนี้แหละแต่ว่าเขาเปลี่ยนให้นั่งรถธรรมดาตอนนั้นน่ะนะครับผมก็เลยต้องนั่งรถธรรมดาตามเขาไปนะครับแล้วขากลับก็นั่งขบวนหนึ่งศูนย์เก้ามานะครับ ทำไปแล้วสองขบวนนะครับสองหนึ่งสองกับหนึ่งศูนย์เก้า อ่า ห้าโมงห้าสิบ เสียงเครื่องยังฟิตอยู่เลยนะครับ อันนี้มุมหนึ่งนะครับอ่าอากาศร้อนมาก สี่สองศูนย์หนึ่งก็ลูกรักของใครและหลายคน <laughs> ออกแล้วนะครับ ควันดำเลยฮะท่านผู้ชม วันนี้คันสองมาด้วยนะฮะสุดยอด ออกไปอย่างไวครับ โอ้ยไปอย่างไวครับสวยงาม
โปรดทราบผู้โดยสารและผู้โดยสารรถเร็วเที่ยวขึ้นที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง